Lego and Sun อี พี สามสิบหก นายคือข้อยกเว้น อะ เออ คุยงานกันอยู่หรอ อลันเอ่ยขึ้นอย่างไม่เต็มเสียงนัก เพราะดูเหมือนว่าเขาจะเข้ามาขัดจังหวะของมาเฟียหนุ่ม และลูกน้องคนสนิทอย่างเล เท้าเล็กทำท่าจะหมุนเดินกลับออกจากห้อง แต่ไม่ทันจะก้าวขาพ้นประตู ก็โดนเสียงทุ้มแสนคุ้นเคย เอ่ยเรียกไว้ซะก่อน จะออกไปไหน ก็นายคุยงานกันอยู่ไม่ใช่หรอ เดี๋ยวฉันออกไปรอข้างนอกก่อนก็ได้ ตาคมหลีมองร่างเล็ก อย่างไม่ค่อยสบอารมณ์เท่าไหร่นัก เมื่อได้ยินสิ่งที่เด็กหนุ่มพูด ไม่ต้อง เข้ามานั่งนี่มา อะ เอ๋ แต่ว่า อลันทำท่าจะแย้งขึ้น แต่ถูกคนหน้านิ่ง ที่ไม่ต่างจากเจ้านายอย่างเล เอ่ยแทรกขึ้นซะก่อน งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ อลันมองดูอเล็กซานเดอร์พยักหน้าให้เล ก่อนค่อยๆก้าวเท้าเข้าไปหาคนป่วยบนเตียง อะ อลันหลงร้องอุทานออกมา เมื่อโดนมือหนาดึงแขนเขาให้นั่งลงที่เตียงอย่างไม่ทันตั้งตัว อย่าทำท่าทางแบบนั้น ฉันไม่ชอบ ทำท่าทางแบบไหน ฉันไม่เห็นจะเข้าใจ อลันถามกับตาใส ทั้งพยายามดึงแขนของตัวเองให้หลุดออกจากมือหนา แต่กลับกลายเป็นว่าโดนรวบจับข้อมือแทน และดูท่าทางมาเฟียตรงหน้าจะไม่ยอมปล่อยง่ายๆด้วย ทำท่าทางเกรงอกเกรงใจแบบนั้นไง นายคิดว่าฉันจะยอมให้นายไปยืนรอข้างนอกงั้นหรอ เสียงทุ้มดุดัน แฝงไปด้วยความไม่ชอบใจ ทำให้อลันก้มหน้างุดลง ก่อนตอบกลับแผ่วเบา ก็เห็นนายคุยงานกับเลอยู่นี่ คิ้วหนาขมวดเข้าหากัน ก่อนใช้มืออีกข้าง ซ้อนไปใต้คาง และดันใบหน้าเล็ก ให้เงยขึ้นมองสบตากัน ถ้าเป็นนาย ต่อให้ประชุมอยู่ ฉันก็ยกเลิกได้ คำพูดและสายตาที่ไม่ได้มีแววล้อเล่น ทำเอาอลันไปต่อไม่ถูก แถมหัวใจก็ดันเต้นรัวเร็วขึ้น ให้ตายเถอะ แค่คำพูดไม่กี่คำแท้ๆ แถมไม่ได้หวานแหววอะไร แต่ทำไมกลับมีผลต่อหัวใจดวงน้อยๆของเขาขนาดนี้เนี่ย อะ เออ คือฉัน <laughs> น่ารักดี จากที่ทำตัวไม่ถูกอยู่แล้ว ยิ่งทำตัวไม่ถูกมากขึ้น กับการโดนบอกว่าน่ารัก อย่างไม่ทันตั้งตัวจากปากของมาเฟียหนุ่ม อเล็กซานเดอร์ เวลานายเสียอาการนี่ น่ารักมากเลยนะ ดูสิ แก้มแดงหมดแล้ว มือเล็กยกขึ้นปิดตาคมของมาเฟียหนุ่มแทบจะทันทีที่เขาพูดแบบนั้น อย่ามองนะ ทำอะไรหึ ถึงจะเอามือมาปิดตาฉัน ก็ใช่ว่าภาพแก้มแดงละเลือของนายเมื่อกี้จะลบไปจากตาฉันได้ อลันกัดริมฝีปากล่างของตัวเองแน่น มือเล็กยังคงปิดตามาเฟียหนุ่มไว้ ไม่มีท่าทีจะเอาออก และคนที่โดนปิดตาอย่างอเล็กซานเดอร์ก็ไม่ได้ขัดขืนอะไร เพราะนาย เพราะฉันอะไร แม้ตาจะโดนมือเล็กปิด แต่ทว่าปากหนาหยักกลับยังคงถามออกไป อย่างเอ็นดูให้ความทำตัวไม่ถูกของเด็กหนุ่ม นายทำฉันทำตัวไม่ถูก น่ารักจริงๆด้วย หยุดพูดนะ ไม่งั้นฉันจะบีบที่แผลของนาย เอาสิ แต่ฉันว่านายไม่ทำหรอก อเล็กซานเดอร์เผยยิ้มบางๆ ให้กับการขู่ที่ดูไม่สมกับเป็นตัวเองของเด็กหนุ่ม ดูท่าทางเจ้าตัวแล้ว วันนี้คงเสียอาการหนักไม่เบา ซึ่งสร้างความแปลกใจให้อเล็กซานเดอร์ไม่น้อย เพราะที่ผ่านมาไม่ว่าเขาจะพูดหรือแสดงออกแค่ไหน อีกฝ่ายก็ทำท่าเหมือนไม่รู้เรื่องรู้ราว แต่ทำไมครั้งนี้ถึงได้เสียอาการได้ขนาดนี้ หรือว่าเจ้าตัวจะรู้แล้วว่าเขาคิดยังไง มือหนาเลื่อนไปดึงมือเล็กที่ปิดตาของเขาอยู่ออก ก่อนรวบจับมือเล็กทั้งสองข้างมากุมไว้ พลางใช้สายตามองลึกเข้าไปในดวงตากลมโต น่ะ นาย จ้องฉันทำไม ฉันบอกแล้วไงว่าไม่ให้มอง อลันหันหน้าที่แดงระเรื่อของตัวเองไปอีกทาง ทั้งพยายามดึงมือของตัวเองให้หลุดออกจากการเกาะกุมของมือหนา วันนี้ทำไมถึงได้เขินขนาดนี้หึ ใบหน้าเล็กหันกลับมามองคนตัวโตแทบจะทันทีที่ได้ยินประโยคคำถามของอีกฝ่าย ฉันเปล่า ฉันไม่ได้เขินซะหน่อย ปากหนาหยักคลี่ยิ้มบางๆ ก่อนเอื้อมมือขึ้นไปเกี่ยแก้มนุ่มที่ยังคงมีสีแดงเป็นริ้วจางๆอยู่ หลักฐานบนหน้าชัดเจนขนาดนี้ ยังจะปฏิเสธอีกนะ เด็กน้อย ก็เพราะนายนั่นแหละ ทำไมต้องพูดแบบนั้นด้วย พูดแบบไหน ตาคมหลี่ลงมองคนอ่อนวัยกว่า รอดูว่าเด็กหนุ่มจะตอบกลับยังไง ก็นายพูดเหมือนกับ อลันเม้มริมฝีปากแน่น ในตาหมุนลงต่ำ เหมือนไม่ค่อยแน่ใจ ว่าจะพูดต่อดีไหม จนกระทั่ง พูดเหมือนกับอะไร เสียงทุ้มพร้อมด้วยมือหนาซ้อนไปใต้คางเด็กหนุ่มดันขึ้นให้มองสบตากันอลันจ้องมองลึกเข้าไปในดวงตาคมราวกับตกอยู่ในห้วงภวังค์ปากเล็กก็พางเอ่ยตอบคำถามอีกฝ่าย ก็นายพูดเหมือนกับฉันเป็นคนสำคัญของนาย มือหนาดึงคางเล็กเข้าหาให้ชิดกันยิ่งขึ้นจนจมูกคลอเคลียก่อนเอ่ยเสียงทุ้มชวนฝันเพื่อยืนยันให้เด็กหนุ่มรู้ว่าเขาคิดยังไงกับเจ้าตัว ยังไม่รู้ตัวอีกหรือไง ว่านายเป็นคนสำคัญ คนพิเศษ และข้อยกเว้นทุกอย่างของฉันเด็กน้อยอลันเบิกตาโพงอ้าปากหวอให้กับสิ่งที่ได้ยินอย่างไม่อยากจะเชื่อหูตัวเองแต่แค่ครู่เดียวเท่านั้นดวงตาคู่กลมกลับต้องหลับลงซึมซับเอาสัมผัสจากปากหนาหยักที่ทาบทับลงมาหยอกเย้าเขาคึงกับกีบปากเล็กอลันเผยยกมือขึ้นขยำเสื้อผู้ป่วยบริเวณอกของคนตัวโตก่อนเปิดปากรับลิ้นร้อนที่สอดแทรกเข้ามาเกี่ยวพันและดูดดึงปลายลิ้นเล็กของตัวเองอเล็กซานเดอร์มองเด็กหนุ่มที่หลับตาปีร่างกายเกร็งนิดๆแม้ครั้งนี้จะไม่ใช่ครั้งแรกที่พวกเขาจูบกันแต่มันก็ไม่ต่างจากครั้งแรกเท่าไหร่เพราะเด็กน้อยตรงหน้ายังคงมีท่าทีตื่นตระหนกตกใจทุกครั้งที่เขาจู่โจมเพราะฉะนั้นอเล็กซานเดอร์จึงพยายามมอบจูบที่อ่อนโยนเพื่อส่งผ่านความรู้สึกของเขาให้กับเด็กหนุ่มแม้ความเป็นจริงแล้วเขาจะอยากระดมจูบและกลืนกินเด็กน้อยตรงหน้าอย่างตะกะตะกามแต่ก็ทำได้เพียงอดกั้นตัวเองอเล็กซานเดอร์ยกมือขึ้นจับท้ายทอยเด็กหนุ่มให้เอียงหน้าตามองศาที่เขาต้องการก่อนปิดเปลือกตาลงและมอบจูบที่อ่อนโยนนุ่มละมุนที่สุดอย่างที่ไม่เคยคิดจะมอบให้ใครแต่ก็อย่างว่าแหละนะอลันคือข้อยกเว้นของกฎเกณฑ์ทุกอย่างสำหรับเขาการจูบเพื่อส่งผ่านความรู้สึกผ่านไปนานแค่ไหนไม่รู้แต่ที่แน่ๆมันนานพอที่จะตึงทั้งสองร่างให้ลืมเลือนทุกสิ่งรอบกายจนไม่ได้ยินแม้กระทั่งเสียงเปิดประตูของใครอีกคนไอรินยืนตะลึงมองภาพพี่ชายและเพื่อนหนุ่มคนสนิทของตัวเองจูบกันอย่างดูดดื่มจนแทบทำแก้วกาแฟในมือร่วงแต่ยังดีที่ดึงสติกลับมาทันแล้วค่อยๆถอยหลังปิดประตูกลับที่เดิมก่อนยกมือขึ้นปิดปากของตัวเองเพื่อกั้นเสียงกรีดแล้วย่ำเท้าเพื่อระบายความดีใจ ที่แผนการจับคู่พี่ชายและเพื่อนหนุ่มคนสนิทกำลังสำลิดผล คุณหนูไอรินเป็นอะไรหรือเปล่าครับ หนึ่งในบอดี้การ์ดหนุ่มที่ทำหน้าที่ยืนเฝ้าหน้าห้องอเล็กซานเดอร์เอ่ยถามขึ้นเมื่อเห็นอาการดีดดิ้นราวกับมดโดนไฟของคุณหนูคนเล็ก ปะเปล่า ไอรินไม่เป็นไร ไอรินรีบบอกปัดความสงสัยของบอดี้การ์ดหนุ่ม ก่อนดึงใบหน้าให้กลับมาเป็นปกติ และเผยยิ้มนิดๆอย่างที่ชอบทำ แล้วทำไมคุณหนูถึงได้ไม่เข้าไปล่ะครับ พอดีไอรินลืมเค้กที่สั่งไว้นะคะ เลยจะกลับลงไปเอา เดี๋ยวผมต่อสายให้พวกข้างล่างเอาขึ้นมาให้ดีกว่าครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวไอรินลงไปเอาเองดีกว่า ปล่อยให้พวกพี่ๆทำงานกันเถอะ เอาอย่างนั้นเหรอครับ อืม เอาอย่างนั้นล่ะค่ะ ไอรินตอบกับบอดี้การ์ดหนุ่มก่อนหมุนตัวเดินออกไป แต่ทว่าก้าวขาเพียงไม่กี่ก้าว ไอรินก็รีบหันมาสั่งทิ้งท้ายกับบอดี้การ์ดคนดังกล่าว อย่าให้ใครเข้าไปในห้องพี่อเล็ก จนกว่าไอรินจะกลับมานะคะ ครับ ทางด้านในห้องผู้ป่วย วี ไอ พี อเล็กซานเดอร์ค่อยๆถอนจูบออกจากปากเล็กอย่างแสนเสียดาย แต่จะทำยังไงได้ล่ะ ในเมื่ออีกฝ่ายกำลังหมดอากาศหายใจ เขาเลยจำยอมปล่อยให้อีกฝ่ายเป็นอิสระ ตาคมจ้องมองคนอ่อนวัยกว่าที่กำลังหอบหายใจเอาอากาศเข้าปอด ก่อนซ้อนมือไปใต้คางเล็กเมื่อเห็นเด็กหนุ่มกลับมาหายใจเป็นปกติ ทีนี้รู้แล้วใช่ไหม ว่านายเป็นอะไรสำหรับฉัน อลันพยักหน้าหงึกๆให้มาเฟียหนุ่มก่อนเอ่ยตอบกลับ ละรู้แล้ว งั้นก็ทวนให้ฉันฟังสิ ว่านายเป็นอะไรสำหรับฉัน ชะ ฉัน เป็นคนสำคัญและคนพิเศษของนาย อลันเม้มริมฝีปากแน่น ทันทีที่เอ่ยประโยคนั้นออกไป แถมรู้สึกเหมือนตรงแก้มของเขาจะร้อนขึ้นแปลกๆ ดีมากเด็กน้อย อเล็กซานเดอร์เอ่ยขึ้น ทั้งทำท่าจะโน้มหน้าเข้าไปจูบปากเล็กที่เริ่มบวมนิดๆอีกครั้ง แต่ทว่ากลับถูกมือเล็กของคนอ่อนวัยกว่า ยกขึ้นปิดปากเขาซะก่อน ผะพอแล้ว จุ๊บ อะ เฮ้ย อลันสะดุ้งตัวรีบเอามือที่ปิดปากมาเฟียหนุ่มออก เพราะอีกฝ่ายเล่นจูบเข้ามากลางฝ่ามือของเขาอย่างจัง ตกใจง่ายจังเลยนะ ทำไมตอนโดนปืนเจาะหน้าถึงไม่ตกใจแบบนี้ล่ะ เด็กน้อย การพูดแหย่ที่แฝงไปด้วยความจริงของมาเฟียหนุ่ม ทำเอาอลันไม่รู้จะหาคำพูดไหนมาแก้ตัว นอกจากถอยห่าง ขยับลงจากเตียง แล้วกวาดตามองไปรอบๆห้อง ก่อนจะสะดุดเข้ากับกระเช้าผลไม้ นายจะทานแอปเปิลไหม เดี๋ยวฉันจะปอกให้ อเล็กซานเดอร์หัวเราะเบาๆในลำคอ เมื่อเห็นการเปลี่ยนเรื่องดื้อๆของเด็กหนุ่ม ก่อนพยักหน้าให้ เอาสิ ถ้าเป็นนาย เอาอะไรให้ ฉันก็ทานได้หมด อลันถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอก เมื่อเห็นมาเฟียหนุ่มไม่ได้คิดจะล้อเขาอีก